ที่ห้องประชุมป่าสักศาลากลางจังหวัดสระบุรี นายสมภพ สมิตศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ประชุมกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสระบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์และร่วมกันหาแนวทางป้องกันแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดสระบุรี ซึ่งมีจำนวนผู้ประสบอุทกภัยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นจากปริมาณมวลน้ำที่ระบายมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และปริมาณน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักสรุปความเสียหายจากอุทกภัย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดรายงานว่า ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุทกภัยใน สิบสาม อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล สองร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน เก้า ชุมชน กำลังสำรวจจำนวนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน สถานการณ์น้ำขณะนี้ยังคงทรงตัว ทั้งระดับน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เอ่อท่วมตั้งแต่อำเภอวังม่วง แก่งคอย เฉลิมพระเกียรติ เมืองสระบุรี เสาไห้ และน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักยังคงไหลเข้าท่วม อำเภอบ้านหม้อ หนองโดน ดอนพุธ เนื่องจากเกือกม้าโครงการชลประทานเริงรางคลอง ยี่สิบสาม ขวา ขาดพังทลาย ซึ่งชลประทานได้เร่งดำเนินการปิดช่องลดปริมาณน้ำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านการช่วยเหลือประชาชนจังหวัดได้สั่งการให้ทุกอำเภอและท้องถิ่นให้เร่งช่วยเหลือทั้งจุดอพยพชั่วคราว การขนย้าย น้ำดื่มอาหาร ให้ปภ.ระดมรถ เรือ กู้ภัย เข้าช่วยเหลือ และประสานงานทหารเข้าช่วย ทั้งศูนย์การทหารม้า มณฑลทหารบกที่ สิบแปด กอรมนจังหวัดสระบุรี วันนี้ลงไปที่ที่บ้านหมอ หนองโดน เสาไห้ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน
นั้นเดี๋ยวขอเรือเอาศูนย์เขตระดม